นี่ก่อนจะกลับอ่าเมืองเนาะ เราจะพาชมสวนกันเนาะเพื่อนๆพาชมสวนก่อนสิอันนี้คือต้น ต้นกลางของ <laughs> ต้นกลางของบ้านเฮาเอิ้นเนาะกลางของ อ่า แต่ว่าภาษากลางเพิ่นเอิ้นต้นปลีบแม่นบ่ต้นปีบนี่ ต้นปีบนี่สิมีลักษณะดอกเป็นกรวยหอมเด้พี่น้องหอมเย็นชื่นใจ นี่ มาชวนก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่ปลูกไว้หลายต้นอยู่เพราะว่ามักหั้นนะมักก็เลยเอามาปลูกไว้ อันนี้คือต้นปีบเนาะเดี๋ยวรอเบิงอันนั้นก็ทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติเนาะอ่าธรรมชาติเขาก็กำลังจะงาม กลับมาห้านาก็เขาก็สิ ใหญ่กว่านี้เนาะ อันนี้ก็ต้นมะเมา นี่เบิ่งในหัวในสวนนะต้นเมานี่ก็มีหลายต้น นี่ก็ต้นปีบอีกต้นหนึ่งใหญ่ได้ต้นนี่นี่ โอ้ย ข้ามันเป็นดอกนี่ก็สิหอม ตลบอบอวน ทั่วเลยเด้นี่ อันนี้คือต้นอันนี้อันนี้เพิ่นว่าต้นมะกอกป่า ที่จริงมะกอกป่านี่มันจะกินบ่ได้เนาะมะกอกป่านี่กินบ่ได้แต่ว่า มาชวนเอามาปลูกคือเอามาปลูกกันลมมาปลูกกันลม เพราะว่าลม ทางบ้านนี่มันจะแรงลมจะแห้งเนาะก็เลยมาปลูกไว้ กินบ่ได้ต้นนี้มะกอกป่าเนาะ อันนี้ก็พยุงเนาะพยุงนี่ก็เอามาปลูกกันลมคือกัน ก็จะมีหลายต้นอยู่นี่อะโวคาโดก็กำลังปลูก สิพาส้มสวนก่อนเมื่อได้พี่น้อง นี่อ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนแห้ง ฝรั่งขี้นก โอ้ย แต่ว่าเด็กหน่อยบ้านเฮาบ่ค่อยกินบ่ค่อยกินเด้พี่น้องนี่ นี่เพิ่นบ่ค่อยกินเลย แต่รุ่นหมู่เฮาเนาะแต่ยังน้อยนี่โอ้ยกินดีคือหยังนี่ ไปโรงเรียนนี่โอ้ยว่าจะได้กินหมาก ว่า สีดาคือว่าฝรั่งเฮานี่สุดยอดเลยเด้พุ่นน่ะดกแห้ง บางคานั่นมันสุกมันก็จะโลนร่วงโลนถิ่มเนาะ แต่ว่าเด็กๆเพิ่นบอกก็บ่ค่อยกิน บ่ค่อยมากวันเถอะอันนี้เดี๋ยวมาชวนจะแนะนำต้นนี่คือต้น เมานี่ต้นมะเมาอ่าเพิ่นเอาพันธุ์ให้เนาะ มะเมาตาควายบ่ทาบ้านเฮาเอิ้นสิสิหน่วยใหญ่เด้ มะมะเมาอันต้นนี้คือหน่วยใหญ่ที่เพิ่นเอาพันธุ์มาให้เนาะสวนป่าเอาให้ นี่เอามาปลูกลองเบิ่ง บัดนี้พี่น้องเพิ่นว่าเอามาปลูกให้หยังต้นเมาเพิ่นว่า <laughs> เอามาปลูกไว้เบิ่งเพราะว่ามันมันหน่วยใหญ่กว่าของเฮาก็เลยว่าสิเนาะ เพิ่นก็ เพิ่นก็ว่าโอ้โอ้ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮาเอามาปลูกเพื่อหยัง มาตูมซาอุโอ้ย ใหญ่แห้งอันนี้ก็ต้น โม่งเนาะต้นโม่งนี่ก็ใหญ่พี่น้อง ต้นโม่งคือว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นชะม่วงบ่พี่น้องชะม่วง อันนี้ประโยชน์ก็หลาย ใส่แกงใส่ต้มคือว่ากินกับลาบกับป่นได้เบิด นี่ต้นติ้วอีกต้นหนึ่งนี่ มาชวนจะเก็บเอายอดก่อนเสียดาย นี่แห้งแห้งเด็ดแห้งปงเพิ่นว่าแห้งเด็ดแห้งปง แห้งปงใหม่เนาะอันนี้อยาก อ่าต้นติ้วนี่มันจะมีสองลักษณะคือ ใบสีสีแดงๆนี่ต้นนี้สีแดง แล้วก็ใบสีขาวแน่เนาะ ก็กินได้คือกัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ผู้เฒ่าบ้านเฮานี่เพิ่นไปเก็บต้นเพิ่นไปเก็บติ้วนี่ น้ำปลานี่เพิ่นเพิ่นก็จะมาเก็บอ่าใบสีขาวๆแน่เด้ นี่ สีแดงนี่ก็กินได้ นี่เด็ดออกให้มันปรุงใหม่พี่น้องปรุงใหม่ สวยคือกัน อันก็ต้นนี่ต้นย่างอ่าต้นย่างที่ว่า <coughs> อ่าเพิ่นไปเอาอยู่สวนป่านั่นแหละที่ว่าไปเอามือนั่น อันนี้ได้ห้าต้น <laughs> เพราะว่าหมอชนบ่มีทีเนาะบ่มีทีก็เลยได้ห้าต้นอ่ะอ้ายเพิ่นก็จะปลูกไปจังซี่เป็นหยังคือปลูกไปจังซี่ว่าติ ต้นย่างนี่เพิ่นว่าเพิ่นใส่อ่าเชื้อเห็ดเพาะให้เนาะปลูกลองเบิ่งเพราะว่า ปลูกเลี้ยงกันไปนี่ล่ะเอ้าลูกไปทำไมนี่ บ่ฮู้ว่ามันจะ ขึ้นบ่ไอ้เห็ดเพาะเฮาเนาะเบิ่งก่อนเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นใช้เชื้อเห็ดเพาะให้ ลูกจะไปเก็บเห็ดเพาะเหรอน้องหนูดีไม่ไปนะลูกนะ นี่ละพี่น้อง มาบ้านสวนเฮาก็มีประโยชน์คือมาปลูกต้นไม้ต้นไหลเนาะให้เป็นก็เป็นชีวิตอีกอย่างหนึ่ง ก็โอ้สดชื่น บัดนี้ก็ ต้องเมื่อเมื่องเมื่อทำการทำงานได้บัดนี้ มาเดือนละเทือก็สิได้มาเบิ่งต้นไม้ต้นไหลเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่หมอชนก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ อ่าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ